ก็จะมาทำตามสัญญานะคะ ที่บอกว่าถ้าถูกหวยจะมาให้คุณลุงนะคะ นี่คุณลุงคนนี้เลยนะคะ มานี่
เอาไปไหน
มานี่จะให้รางวัล แล้วมานี่จะให้รางวัลนะ
คุณผู้หญิงถูกกี่ใบ
ไม่บอกอันนี้ให้ เนี่ยอยากได้ไหม อ่ะ
คุณผู้หญิงให้เลยเหรอ
ใช่เป็นน้ำใจไงเป็นน้ำใจ
จริงเหรอคุณผู้หญิง
จริง ทุกคนคุณลุงดีใจมากอ่ะหนูนับก่อนเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้
ดูหน้าทุกคนดูหน้า ดูหน้าลงรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไง
อ๋อ